ถ้าเราจะแผ่เมตตาที่ส่วนกุศลให้แก่สู้ศัตรูปรปักษ์ต้องออกชื่อเลย ต้องแสดงออกชื่ออย่าไปโกรธโอโหสิกรรมกับศัตรูเสียเราจะไม่โกรธศัตรูเลยเราจะไม่จองเวรต่อศัตรูเวรชนะด้วยการไม่จองเวรกัน อีกต่อไปศัตรูจะจะกลับร้ายกลายดีมาเป็นมิตรกับเราตรงนี้ขอฝากไว้ ไม่ใช่แผ่ออกไปโดยแช่งชาขากระดูกบางวัดสอน เวลาตักบาตรกรวดน้ำแช่งมันไปเลยแช่งไปเลยแช่งได้เนี่ยแล้วก็มีคนหนึ่งราชการจะออกชื่อเขา คนหนึ่งมาขยืมเงินให้มีให้ไปประกันเงินเขาก็โกงไปเลย เอาโกงไปเลยแล้วก็หนีไปด้วย เลยก็ตัวเองก็เสียอกเสียใจจะโดนไล่จากราชการ เลยก็ไปผ่อนส่งเขาแต่ละเดือนเอาเงินเดือนไปผ่อนส่งธนาคารก็ยอมรับเพราะเป็นนายประกันประกันเขาที่กู้เงินไป ทำยังไงคนนี้ก็ไปบวชชีพราหมณ์ฝั่งธนบุรีไม่รู้พระอะไรสอน กรวดน้ำแช่งมันเข้าไปขอมึงชิบหายขอให้ไฟไหม้บ้านมันขอให้มึงชิบหายไฟไหม้บ้านมัน อยู่มาไม่พอสามเดือนไฟไหม้บ้านตัวเองเลยฝั่งธนต้องซ่อมไปสองแสนเจ็ดหมื่นเพราะจิตแสดงพฤติกรรมออกไม่ดี ว่าขอให้มึงชิบหาย มันออกมาจากไหนมาจิตจิตเราจิตใจเราชิบหายก่อนมันยังไม่ถึงเขาหรอกเขาไม่รู้เรื่อง